เปิดประสบการณ์ใหม่ของการเดินทางกับ Isuzu Mu X 1.9 Ultimate Phantom Collection รถครอบครัว PPV 7 ที่นั่งที่หรูและแกร่งสุด
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลมินที่โชว์รูมกอริลล่าค่ะ วันนี้มินมาพร้อมกับเจ้า Isuzu Mu X 1.9 Ultimate Phantom Collection ในปี 2023 ในรุ่นนี้มีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจตามมินไปชมกันเลยค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดมาพร้อมกับชุดแต่ง Phantom Collection รอบคันนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากกระจังด้านหน้าเลยนะคะ ดีไซน์จะเป็นสีดำเงา มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ถึง 4 จุดกันเลยทีเดียว ส่วนดวงไฟนะคะจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ส่องสว่างทั้งแบบอัตโนมัติ และแบบเปิดปิดเองได้เลย มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ อยู่โซนด้านล่าง เดี๋ยวลองไปชมนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถกันต่อเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะในรุ่นนี้มาพร้อมกับรุ่นพิเศษ แล้วก็แต่งชุดแต่ง Phantom Collection นะคะ ในส่วนของล้อจะเป็นขนาดขอบ 20 นะคะ แล้วก็เป็นสีดำล้วนทั้งหมดเลยนะคะ เรียกว่าสีดำ gloss black นั่นเอง ส่วนกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว มี blind spot เตือนมุมอับสายตามาให้ด้วยนะคะ เปิดปิดนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าสามารถ control ผ่านคนขับด้านในได้เลย ด้านบนนะคะราวหลังคามีมาให้แล้วเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ส่วนมือจับเนาะจะเป็นระบบ keyless นะคะ เปิดปิดง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส แล้วก็ยังมีกันรอยนะคะ เป็นแบบสีโครเมียมมาให้ด้วย รุ่นนี้เป็นรุ่นยกสูงอ่ะพี่ๆอาจจะกังวลหลายคนเนาะขึ้นลงได้จะสะดวกสบายหรือเปล่านี่เลยนะคะ มีบันไดด้านข้างมาให้แล้ว ส่วนด้านในเขาก็จะมีราวจับมาให้อีกด้วย ขึ้นลงได้สะดวกสบาย เดี๋ยวไปดูกันต่อในฟังก์ชันด้านหลังกันเลยค่ะ มาในส่วนของด้านท้ายนะคะ จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ แบบ shark fin นั่นเอง ส่วนดวงไฟนะคะ ตาไฟก็จะเป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมกล้องถอยและเซ็นเซอร์ถอยจอดให้ถึง 6 จุดกันเลยทีเดียว และนี่เลยนะคะโลโก้โครเมียมนะคะ Isuzu Mu X นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ นี่นะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะ ปรับพับเบาะเพื่อเพิ่มเก็บของเก็บสัมภาระได้อีกเยอะเลย เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในภายในตัวรถกันแล้วนะคะ ในส่วนของตัวเบาะจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดรอบคันเลยนะคะ จะเดินด้ายสีขาว แล้วเบาะของเขานะคะ จะเป็นดีไซน์เบาะ Coolmax นะคะ ไม่กักเก็บความร้อน รองรับสรีระได้ดี แล้วก็ปรับคู่หน้าแบบไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทางอีกด้วยค่ะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นดีไซน์หนัง 3 ก้านนะคะ จะมีmultifunction มาให้ 2 ฝั่งนะคะ ในส่วนของด้านขวาจะเป็นตัว cruise control นะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากจะเร่งแซงนะคะ ก็ มีตัว Paddle Shift นะคะ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยมาให้อีกด้วย โซนด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นมัลติมีเดียนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสาย แล้วก็กดคำสั่งเสียงได้อีกด้วยค่ะ โซนกลางนะคะ ระบบมีเดียโอ้ถุงซีลใหม่มากๆเลย ยังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะพี่ๆรองรับนะคะ เชื่อมต่อไร้สาย Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วก็มี Navigator นำทางมาให้ด้วย ส่วนแอร์นะคะ จะเป็นแบบออโต้ Dual Zone นะคะ แยกโซนอิสระซ้ายขวามาให้เลย เกียร์ออโต้นะคะ มีโหมดเบรกโฮนะคะ เบรกมือไฟฟ้า โหมดกันการลื่นไถลนะคะพี่ๆคู่มืออุปกรณ์มีมาให้ครบลำดับเจ้าของเดียวนะคะพี่ๆถือว่าสวยสภาพเดิมมากๆเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันต่อเลยค่ะ ห้องผู้โดยสารก็กว้างนั่งสบายนะคะ มีแอร์แยกส่วนมาให้ด้านบนนะคะ สามารถปรับแรงลมเองได้เลย control จากโซนนี้นะคะ แล้วก็จะมีปลั๊กเสียบไฟนะคะมาให้ด้วย 150 วัตต์ ช่องเสียบสาย USB ถึง 2 ช่องนะคะ ใครอยากนั่งแบบสบายนะคะ สามารถเอาตัวนี้ลงมาได้นะคะ พักแขนได้ วางแก้วน้ำได้อีกด้วยค่ะ วางได้ 2 ช่องเลย ส่วนห้องผู้โดยสารตอนที่ 3 นะคะ ก็พับเบาะตอนที่ 2 ลง แล้วก็ขึ้นลงได้สะดวกสบายเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชมราคาหน้ารถและค่างวดผ่อนกันเลย อุ่นใจ ใครที่ดูรถมือสองไม่เป็นนะคะ ทางเรามีบริการตรวจรับประกันโครงสร้างจากบริษัทชั้นนำ Goo Inspection Thailand เข้ามาตรวจรับประกันให้มากกว่า 344 จุด และคันนี้เป็นปี 2023 ยังรับประกัน warranty ศูนย์สามารถเข้าศูนย์ได้ทุกสาขาใกล้บ้านอีกด้วยค่ะ ออกใหม่ราคา 1,479,000 บาท กอริลล่าคาร์ให้เพียง 999,000 บาท ผ่อน 16,000 ตลอดสัญญา และข้อเสนอสุดพิเศษนะคะ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 0%ดอกเบี้ย 1.99%ตลอดสัญญา มีบริการส่งมอบรถฟรีทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจคันนี้ติดต่อตามช่องทางด้านล่างได้เลย หรือโทรสายด่วนที่เบอร์ 0924478888 พิสูจน์รถใหม่ในราคามือสองได้แล้ววันนี้ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถ รักคุณ